ดวงใจกับสายลมและต้นไม้ ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่ากว้าง เด็กหญิงชื่อดวงใจ ชอบวิ่งเล่นทุกวัน แต่วันนี้เธอรู้สึกต่างไป แสงแดดยามเช้า สาดส่องใบไม้เป็นริ้วๆ เสียงนกร้องเป็นท่วงทำนองเบาๆ คลอไปกับลมที่พัดผ่าน ดวงใจหยุดวิ่งอย่างกระทันหัน เธอสูดลมหายใจลึกๆ และรู้สึกถึงลมเย็นที่สัมผัสผิวแก้มอย่างอ่อนโยน ร่างกายของเธอที่เคยเหนื่อยล้ากลับรู้สึกเบาลง เท้าสัมผัสกับพื้นดินเย็นชื้น เธอรู้สึกถึงความหยาบของหญ้าเล็กๆที่แทรกอยู่ระหว่างนิ้วเท้า หัวใจเธอเต้นช้าๆตามจังหวะลมหายใจ ดวงใจ หลับตา และนึกถึงคำพูดที่สายลมเคยกระซิบ บางครั้ง แค่อยู่กับสิ่งที่เป็น ก็พอแล้ว ไม่ไกลจากเธอ เพื่อนหญิงชื่อฟ้าใส มองมาเห็น ฟ้าใสเดินเข้ามาใกล้ๆและถามเสียงนุ่มว่า วันนี้เธอดูสงบจัง ดวงใจ เธอเจออะไรหรือ ดวงใจยิ้มอย่างลึกซึ้งก่อนจะตอบ ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เหมือนกับว่าโลกใบนี้ไม่รีบเร่งเหมือนเมื่อก่อน ฉันแค่รู้สึกว่าตัวเองอยู่กับทุกสิ่งมากขึ้น ฟ้าใสนั่งลงข้างๆ เธอค่อยๆวางมือบนพื้น และรู้สึกถึงความเย็นของดิน เสียงใบไม้กระทบกัน ดังเป็นจังหวะที่นุ่มนวล เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยออกช้าๆ ร่างกายของเธอรู้สึกได้ ถึงการเชื่อมต่อกับโลกใบนี้ ในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดวงใจเล่าต่อว่า ฉันไม่ได้พยายามคิด หรือจัดการอะไรเลย แค่ปล่อยใจ ให้รับรู้ทุกความรู้สึก ไม่ว่าจะดี หรือไม่ดี มันเหมือนกับว่าทุกอย่างในร่างกายและใจฉันกำลังพูดกับฉัน ฟ้าใสพยักหน้าอย่างเข้าใจ เหมือนกับต้นไม้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ เธอรู้ไหม เวลาสายลมพัดผ่าน ต้นไม้ก็รู้สึกเหมือนเรา แต่ไม่ต้องทำอะไร นอกจาก เป็น บ่ายวันนั้น ทั้งสองเดินไปตามทางในป่า เสียงเท้ากระทบใบไม้แห้ง เสียงน้ำไหลจากลำธารเล็กๆ ทุกอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย ดวงใจและฟ้าใสไม่รีบร้อน เดินอย่างช้าๆ อย่างมีสติ แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึกว่า พวกเธอกำลังอยู่จริงๆ เมื่อดวงใจกลับบ้าน หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงบ และความรักที่เงียบงัน เธอรู้สึกว่า แม้จะไม่มีคำตอบชัดเจน แต่แค่การรู้สึกกับร่างกายและโลกนี้อย่างแท้จริง ก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้ว